ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้เป็นวันพระเนาะ ก็เป็นวันที่มีการทำบุญตักบาตร ถวายสังฆทาน นั่งสมาธิทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ละเว้นความชั่วอบายมุขต่างๆ ทำตัวให้มีประโยชน์ต่อสังคม ปล่อยนกปล่อยปลาฟังเทศน์ฟังธรรมสนทนาธรรมกับพระสงฆ์ ก็มีการรักษาศีล มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆ มีพระสงฆ์คอยรับถวายสังฆทาน ครั้งหนึ่งในสมัยพุทธกาลที่ผ่านมาได้มีเหล่านักบวชนอกศาสนาประชุมแสดงคำสอนตามความเชื่อของทุกๆวัน 8 ค่ำบ้าง 14 ค่ำบ้าง 15 ค่ำบ้างตามปกติ เมื่อพระเจ้าพิมพิสารพระราชาแห่งแคว้นมคธทราบจึงเกิดความคิดว่าคณะสงฆ์ในพุทธศาสนาน่าจะกระทำเช่นนั้นบ้าง เพื่อให้เกิดความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาของเราพุทธศาสนิกชน เฉกเช่นที่นักบวชนอกศาสนานั้นได้รับ จึงกราบทูลขอพุทธานุญาตจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยกราบทูลแล้ว พระองค์จึงทรงอนุญาตตามนั้น การประชุมร่วมกันเหล่าของพระสงฆ์ตามพุทธานุญาตให้มีวิวัฒนาการขึ้นตามลำดับ ตั้งแต่การประชุมนั่งนิ่งเริ่มแสดงธรรมต่อมาทรงอนุญาตให้สวดปาฏิโมกข์ ซึ่งเป็นการทบทวนข้อปฏิบัติที่เป็นวินัยของสงฆ์ในพุทธศาสนากับการแสดงอาบัติ ดังคำว่าสวนะที่แปลว่าการฟัง และคำว่าธรรมสวนะนี่แปลว่าการฟังธรรม นั่นคือวันธรรมสวนะที่แปลว่ากำหนดประชุมฟังธรรม หรือพูดตามภาษาชาวบ้านทั่วไปว่า วันไปฟังเทศน์หรือวันพระ ในทางศาสนานี่ก็ยังเรียกว่าวันอุโบสถที่แปลว่าวันจำศีลของอุบาสกอุบาสิกา เพื่อต้องการบุญกุศลเป็นกรณีพิเศษ ก็จะมีพิธีของชาวบ้านโดยชาวพุทธศาสนิกชนเนี่ยจะไปร่วมกันทำบุญตักบาตร ถวายอาหารข้าวหวานแด่พระสงฆ์สมาทานศีล5บ้างศีล8บ้าง และการฟังธรรมเทศนาที่วัด ในวันธรรม สวนะนี้ ชาวบ้านก็จะละเว้นการ ประพฤติกิจ ที่เป็นบาปต่างๆ การสมาทานศีลในวันนี้เช่นรับศีล8ศีล5ศีล5หรือศีล8ซึ่งเรียกว่าศีลอุโบสถ พระสงฆ์จะได้แสดงพระธรรมเทศนาหรือ ธรรมสากฉาหรือ สนทนาธรรมกัน ซึ่งนับว่าเป็นการเป็นเกิดการเป็นประชุม ประโยชน์แก่ผู้ฟังเป็นอย่างยิ่ง วันพระหรือวันอุโบสถกำหนดโดยถือการเปลี่ยนแปลงของพระจันทร์ จากเดือนเต็ม ดวงจนถึงเดือนมืด และกลับเป็นเดือนเต็มดวงอีกครั้งหนึ่ง โดยคืนวันพระจันทร์เต็มดวงเรียกว่า15ค่ำ หรือ พระจันทร์ค่อยๆดับ นับแรม1ค่ำ2ค่ำตามลำดับถึง15ค่ำเป็นวันพระจันทร์ดับพอดี จากนั้นเริ่มนับขึ้นจาก วันขึ้น1ค่ำ2ค่ำจนไปถึง15ค่ำเป็นวันพระจันทร์เต็มดวงอีกครั้งหนึ่ง เป็นอันครบรอบ1เดือน ความสำคัญของวันพระจากพุทธานุญาตให้มี ตัวแทนสงฆ์รูปหนึ่งสวดบททบทวนสิกขาบท ที่ทรงบัญญัติไว้เป็นระเบียบ ปฏิบัติเพื่อการอยู่ร่วมกัน อย่างผาสุกและเพื่อความบริสุทธิ์ ในเพศสมณะหรือบรรพชิต ที่ต้องถูกต้องบริบูรณ์ศีลสมาธิ และปัญญา อันเป็นทางหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ตามเส้นทางของพระพุทธศาสนา โดยมีภิกษุผู้สวดทบทวน เมื่อ สวดถึงข้อใดแล้วมี ภิกษุรูปใดรูป หนึ่งประพฤติผิดข้อบังคับนั้น จะเป็นการเปิดเผยกลางที่ประชุม หรือที่เรียกว่าแสดงอาบัติซึ่งถือปฏิบัติ เช่นนี้สืบๆต่อกันมา ตั้งแต่ครั้งพุทธกาลก่อให้เกิด ผล 1. การเกิดความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกันในคณะสงฆ์ ด้วยระเบียบปฏิบัติที่ มันทบทวน และเตือน ตนให้แสดง อันนี้อาตมาก็เพียงพอเพียงเท่านี้ก็ขอเจริญพร